แตนตัวเปิ้นมานะ แตนตัวเดี๋ยวเอาไฟเผาแตนนะ ใส่กล่องเพียงตัว ล้มเนาะ ไม่พอดีครับ
ใครอยู่บ่ถึงงัวเนาะ
โอ้ยมันสกัดไว้ซื้อแล้วนี่
บ่ มันบ่มีปัญญาดับแล้วนี่
แต่บ่มีเครื่องมือในการ
ไฟมันไหม้อยู่พี่ครับ ผมนั่งอยู่ห้องแถวเลย ผมก็เลยแล่นมาปล่อยงัวออกให้เรา
เออ เออ
ครับแล้วก็มาซอยน้ำดับไฟให้เรานะครับ
อืม
แม่นครับ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นเพลิงมันเกิดจากไส
บ่ฮู้ว่าต้นเพลิงมาแต่ไสเห็นเจ้าของเราว่า
เป็นคนแรกที่เห็นใช่ไหมฮะ
ครับเราจุดแตนไฟมันเลยเราก็ไปออกไปตามคนนะครับ
เออ อ๋ออืม
ครับ ออกไปตามคนแล้วก็มามันก็ไหม้แล้วผมก็มาซอยลากสายยางไปดับกัน
<chuckles> ขอน้ำแหน่ขอน้ำ อยู่ไสครับ
ฉันบ่
เออ
เอ้าฉันก็อยู่ทางในบ้าน
ในบ้าน
ในร้านค้าแหมค่ะก็มีแต่พ่อบ้านอยู่ผู้เดียวอยู่นี่ปกติเพิ่นก็สิอยู่กับ
ได้ คนคนงาน
กับคนงานค่ะ
คนงานมีกี่คนครับ
บัดนี้คนงานไปเกี่ยวหญ้าเพิ่นก็เลยไปเห็นรังแตน
อืม อืม
เพิ่นไปเห็นรังแตนอยู่ต้นกล้วย
อืม
ต้นกล้วยบัดนี้ต้นกล้วยมันก็ชิดกับคอกเฟียงเนาะค่ะเนาะบัดนี้เพิ่นก็สิคิดว่าสิเอาไฟไล่แตนน่ะแหม
อืม อืม เนี่ย
ไฟมันก็เลยไหม้ขึ้นต้นกล้วยต้นกล้วยมันอยู่เทิงล่ะ ใบแห้งอะแหม
อืม
มันเลย
ลามลงมาหรือ
มันตก
คูลดลงมา
แม่นค่ะอยู่เทิงมันไหม้แต่เทิงลงมาหาทางใต้มันเลยเอาบ่อยู่แต่ว่าถ้าไหม้ทางใต้เนาะ
อืม อืม อืม
เราก็สิเอาอยู่อยู่ค่ะ
อืม
ขอโทษหลายๆเด้อค่ะที่เฮ็ดให้ไทบ้านไทเมืองเพิ่นตื่น
ครับครับครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เนาะค่ะเนาะ
ระยะนี้ระวังเอามีหยังแจ้งเตือนชาวบ้านหน่อยครับระวังเรื่องอะไรเตือนภัย
ค่ะ อันนี้ก็เตือนเพิ่นอยู่แต่ว่าฉันรอบคอบอยู่เด้ฉันก็ ต่อไฟอ้อมเฟียงอ้อมกองเฟียงเลยเด้โอ้ต่อน้ำ
อืม ครับมีงัวจักตัวครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบัน
กับ 15 16ตัวค่ะ
56ตัวกองฟางตัวนี้ประมาณจักก้อนครับ
ไอ้ ซื้อเบิดเงิน120,000ล่ะค่ะ
โอ้ ลงทุนหลาย
ซื้อเอาไว้เป็นกินแบบเบิดปีน่ะนะค่ะเพราะ
โอ้แบบกักเฮาตุนไว้
แม่นเพราะว่างัวมันแต่ละปีมันก็เพิ่มขึ้นทุกปีเนาะค่ะมันก็เลยอันนั้น
อืม ดีบ่ครับเลี้ยงงัว
ก็ดีสำหรับคนใช้เวลาเด้อค่ะ
บ่
ต้อง4 ปีแรกนี่เฮาเลี้ยงเพิ่นนะ
อืมๆ
คือเฮาต้องลงทุนเนาะ
อืม
แต่ว่าก็5-6 ปีแล้วก็เพิ่นเลี้ยงเฮาเพราะว่ามันจะขยายออกไปเรื่อยๆแหมค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับขอบ
ค่ะขอโทษเด้อค่ะ